ทุกวัน สักคำก็ยังไม่ยอมทางทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ อ้าว ก็หัวใจไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและกังวล คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใครฉันมีเราห่วงใย รักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจถ้ามีไม่ชอบใครชอบคนใดชอบได้ คนเดียว ไม่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก็ไม่เคยรักเธอจริงใจ เธอละทำให้ฉันต้องผิดหวังว่าฉันแทบขาดใจต้องห่วงใจเธอแต่ต้องเจอเธอคิดถึงอยู่ทุกวัน สักคำก็ยังไม่ยอมทักทายดวงใจฉันแตกสลายเธอยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ เอ้าก็หัวใจไม่มั่นคง แล้วใครจะซื่อตรง คิดไปห่วงและกังวล คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเชื่อฉันอย่าหลงไม่เชื่อใครฉันมีเรื่องห่วงใย แค่แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้ามีไม่ชอบใครชอบคนไม่ชอบได้แต่ฉัน คนเดียวเชื่อฉันอย่าหลงไม่เชื่อใครฉันมีเรื่องห่วงใยรักแท้แน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้ามีไม่ชอบใครชอบคนใหม่ชอบได้แต่ คนเดียว ขอบคุณครับ สวัสดีอีกรอบครับ
โอ้โห ต้องบอกว่า 4 ที่ที่จัดกิจกรรมนี้ ที่นี่กับ 3 คนนี้กรี๊ดดังที่สุด
เดี๋ยวงั้นขอเสียงกรี๊ดให้ตัวเองรอบหนึ่งครับ
โอ้โห สุดยอด เหนื่อยไหมจ๊ะ ไม่เหนื่อยเนาะ เดินทางมาวันนี้รถค่อนข้างติด เป็นยังไงท้อใจไหมกว่าจะมาถึงพระแพง ถ้ารู้ว่าจะมาเจอคน ก็หายเหนื่อยทันที อะไรกัน ที่ดูในทีวีเห็นพระแพงขาล็อกแล้ววันนี้ปากหวานแล้วเหรอจ๊ะ อ๋อ อะถ้าอย่างนั้นถามกันก่อนเลยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงเวลามาที่ไหนก็แล้วแต่แล้วมีคนมาคอยเป็นกำลังใจให้เราแบบนี้ อาทิเช่น ดูจากฟังเสียงก็รู้กลุ่มไหนเชียร์ใครจ๊ะ กลุ่มไหน กลุ่มไหน น้อง Jack สไตล์ อ้าวกลุ่มไหนเชียร์พระแพง เนี่ย เต็มซับขนาดเนี้ยรู้สึกยังไงอ่ะน้องนัทก่อนก็ได้น้องนัทถือไมค์อยู่
อืม